ยจับผีมาทั่วลากอาณาจักรแล้ว
ผีตกน้ำเคยจับไหม
ผีตกน้ำตายก็เคยจับแต่อ้วนไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่
ทำไม
ผีบางบวม มันกินน้ำไปเยอะตัวมันก็บวม
ผีเด็กๆนี่เคยจับไหมผีเด็ก
ไอ้ยาผีเด็กๆจับไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ยิ่งถ้าเป็น14 15 16 17นี่นะจับไม่ได้เลยนะ
ทำไมล่ะ
เอาไปรบกวนวิญญาณเด็กๆมาเดี๋ยวโดนจับซี่ แต่ถ้าเลย18ไปแล้วจับสบาย
แล้วผีโดนรถทับล่ะ
ไอ้ยาผีโดนโลกทับอ้วไม่อยากจับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผีบางเละ ผีบาง
อ๋อผีมันเละ
แล้วถ้าเกิดผีไม่อาบน้ำอ่ะผีไม่อาบน้ำเราจับได้ไหม
จ้าอย่าเสีย
ทำไมอ่ะ
ผีบางเหม็ง
แล้วผีคนแก่ล่ะ
ไอ้ยาผีของแก่จับไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ผีบางเหี่ยว
ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีต้องนึกถึงค่าน้ำนมของแม่ค่าน้ำนมแม่นี้
มีผลตัวหันใจดวง แม่ข้างหูโกลูกที่หลังตัวจะชงเป แม่เราปาโหใจ
เศร้าด้วยเศร้าด้วยเศร้าด้วย
เจโจโจเปโกให้โกเอ ปายกิงกาย
โอเคครับอาจารย์